อื้อฮือ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน แมพ Fisch นั่นเองท่านผู้ชม และในวันนี้ผมจะมาแนะนำจุดที่ฟาร์มเงินดีที่สุดของผมนั่นเองนะฮะ ซึ่งจุดฟาร์มเงินที่ดีที่สุดของผมเนี่ยจะมี สอง จุดท่านผู้ชม คือจุดแรกก่อนเลยสำหรับจุดแรกเนี่ยผมจะแนะนำเป็นจุดเกาะนะฮะ เป็นเกาะแคสเวย์นี่ทางนี้ คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดฟาร์มเงินจุดแรกของผมเลยท่านผู้ชม คือที่จุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า คือหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าคนเนี่ยก็น่าจะมาฟาร์มกันเยอะมาก คือที่จุดนี้เนี่ยจะมีคนมาตกกันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นี่ตรงนี้เห็นไหม พอวิ่งมาเนี่ยก็จะมีคนมาตกกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ปลาสีรุ้งเนี่ยง่าย ง่ายกว่าจุดไหนๆท่านผู้ชม อืม และประเด็นคือผมใช้เบ็ดตัวนี้ด้วย ดึงปลายาก แต่ว่าคือผมไม่แน่ใจ เวลาเราดึงปลาเห็นไหม เงินขวามือเราขึ้นด้วย คือเงินมันจะขึ้นตามราคาปลาท่านผู้ชม เออ หรืออาจจะคูณห้า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ประเด็นคือบางทีมันลบด้วย เออ <chuckles> บางทีมันลบเงินผมด้วยอะดิเบ็ดตัวนี้ อะ ตอนนี้เนี่ยยังเป็นบวกอยู่ฮะ คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ skill อันนี้เนี่ยมันเป็นที่ skill หรือว่ามันเป็นที่เซิร์ฟอยู่แล้วนะ เออ พอใช้เบ็ดสามง่ามแดงเนี่ยตกปลา เนี่ยเห็นเปล่า มีติดลบด้วยท่านผู้ชม ลบสองร้อยห้าสิบ เออ ถ้าเกิดว่าผมไปใช้เบ็ดตัวอื่น อืม อ่า ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยลองใช้เบ็ด อะ เป็นเวลพันดู คือไม่แน่ใจว่าได้ไหม อะ เดี๋ยวลองดู อืม ลองตกขึ้นมาดูซิว่า ไอ้เจ้าวันนี้เนี่ยมันจะบวกเงินให้กับเราหรือเปล่า จะบวกสิบบาทฮะ โอ้ อะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยอาจจะไม่ติด อืม ถ้าเกิดว่าทีนี้ไม่ติดเนี่ยแสดงว่ามันเป็นที่เบ็ดสามง่ามแล้ว เออ <chuckles> เออ ผมว่ามันน่าจะเป็นที่ความสามารถของ โอ้ บวกสิบบาท แสดงว่าความสามารถของเบ็ดตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบว่ามีโอกาส ห้า อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่เวลาเราตกปลาเนี่ย เราจะได้เงินทันทีเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งบวกแล้วก็ลบนั่นเองนะท่านผู้ชม อ่า บางทีก็ลบแบบติดต่อกันนะฮะ บางทีก็บวกแบบติดต่อกันนั่นเอง ยิ่งเราตกได้ปลาที่มันหายาก ราคาแพงๆเนี่ย เราก็จะยิ่งได้เงินเยอะขึ้นนะฮะ อืม ซึ่งในตอนนี้ลองอีกสักรอบหนึ่ง อืมๆๆ อะ ขึ้นมา เรียบร้อย โอ้ เนี่ยเห็นไหม ลบสองร้อยห้าสิบแล้ว คือที่จุดนี้เนี่ยมันจะต้องมีออโรรา มันถึงจะตกได้ปลาสีรุ้งเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะพาไปจุดที่สองผมแล้วฮะ ซึ่งในจุดที่สองผมเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำวนนั่นเองนะท่านผู้ชม แต่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะ เป็นจุดเดียวกันกับที่เอาไว้ฟาร์มเวลฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น ลงไปในน้ำวนก่อนอย่างแรก โอเค และในตอนนี้เนี่ยผมลงมาแล้วฮะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะต้องเข้าไปในถ้ำใต้น้ำก่อนนะ คือเมื่อเราลงมาแล้วเนี่ยก็ลงไปด้านล่างเรื่อยๆฮะ สำหรับมือใหม่ที่มาเล่นใหม่เนี่ยก็อย่าลืมเปิดกุญแจกันนะ การที่จะหากุญแจได้เนี่ยก็มาตกตรงนี้ฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้กุญแจนั่นเองนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าไป เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปในถ้ำใต้น้ำมันก่อน หลังจากที่เราเนี่ยเข้ามาในถ้ำใต้น้ำแล้วนะฮะ ก็เดินตรงไปเรื่อยๆก่อนนั่นเองนะท่านผู้ชม คือเราเนี่ยจะต้องเดินไปอีกถ้ำหนึ่ง คือในถ้ำใต้น้ำตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองถ้ำนะฮะ ตอนนี้มืดมากเลย ทำไมผมรู้สึกว่า มัน มันมืด หรือว่ามัน มันปกติอยู่แล้ววะ เออ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงมาในถ้ำนี้เนี่ยบ่อยนะฮะ คือมันก็แบบมันมืดจริงอะในถ้ำนี้ บางทีก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่ามา ในตอนนี้มาถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องไปอีกถ้ำหนึ่งนะฮะ ซึ่งอีกถ้ำหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมาทางนี้นะท่านผู้ชม นี่ขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆ แล้วก็ตรงมาทางนี้เรื่อยๆ มันจะมีทางไปอีกถ้ำหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเค หลังจากที่เรามาอีกถ้ำหนึ่งแล้วเนี่ยก็มองดีๆนะ คือน้ำตรงนี้เนี่ยระวังนะท่านผู้ชม ตกไปแล้วแบบว่าตรงไปไม่รอดแน่นอน คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าจุดนี้เนี่ยมันมายังไง อ่า เอาเป็นว่ามาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ คือเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็ตกตรงนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ปลาหมึกนั่นเอง คือเจ้าปลาหมึกเนี่ยจะให้ เอ็กซ์ พี กับเราเนี่ยเยอะมากท่านผู้ชมเป็นแสนเลยนะ คือใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเนี่ยก็กลับไปดูคลิปของผมได้นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำเอาไว้แล้วตกปลาหมึกตรงนี้ อืม ขึ้นมาเจ้าตัวนี้ ได้เงินเท่าไหร่ โอ้ อันนี้ไม่ติด เหมือนจะไม่ติดนะ เออ โอ้ อันนี้เนี่ยติดตัวใหญ่ขึ้นด้วยฮะ อืม ดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ขึ้นมา เจ้าปลาน้อย อืม ขึ้นมา อันนี้ได้ หกพัน นะผู้ชม เห็นไหม อันนี้เนี่ยคือผมยังไม่ได้ขายปลาเลยนะ เออ คือถ้าเกิดว่าขายปลาไปนี่ผมบอกได้เลย <chuckles> น่าจะหลาย หลายแสนอยู่นะฮะ คือปลาในตัวของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะในตอนนี้ อืม หกพัน คือเนี่ยใช้เป็นสามง่ามตกท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่าได้เงินรัวๆนะฮะ แล้วก็อาจจะลบเงินรัวๆเหมือนกันนั่นเอง และในตอนนี้เนี่ยผมก็แนะนำจุดตกปลาไปหมดแล้วท่านผู้ชม ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอควาเรียมนะ ซึ่งอควาเรียมเนี่ยมีความสำคัญมากในการหาเงินนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่า เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินนั่นเองท่านผู้ชม ให้เราเนี่ยเอาปลาที่แบบว่าราคาแพงๆเนี่ยมาใส่นะฮะ ซึ่งของผมเนี่ยผลิตเงินประมาณ สองแสน สองแสน ต่อชั่วโมง ใช่ไหม เออ อันนี้ เอ็กซ์ พี สองแสน เอ็กซ์ พี ต่อชั่วโมงนะฮะ แปดแสน ต่อชั่วโมงนั่นเอง คือถ้าเกิดว่าออฟไลน์เนี่ยก็จะผลิตแค่ สองแสน แล้วก็ เจ็ดหมื่นสองพัน เอ็กซ์ พี นั่นเองนะท่านผู้ชม คือปลาที่ผมใส่ไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของสกายล่านะ เออ เป็นสกายล่า เพราะว่าเจ้าสกายล่าเนี่ยผลิตเงินได้เยอะสุดของผมแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชม คือในตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปลาของผมเนี่ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ สำหรับใครที่อยากจะให้ปลาในอควาเรียมของเราเนี่ยผลิตเงินมากขึ้นนะฮะ ก็มันจะมีอาหารด้านล่างตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็ให้ซื้อเอามาให้ อืม มันจะทำให้ปลาของเราเนี่ยผลิตเงินได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทาง คือเราเนี่ยจะต้องมีนกหวีดดำก่อน นกหวีดดำเนี่ยซื้อได้ที่พ่อค้าหาบเร่นั่นเองนะฮะ อ่ะ เมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยก็ให้กดใช้ไปท่านผู้ชม มันจะเป็นจุดวาร์ปนั่นเอง คือจุดที่เหลือเนี่ยมัน มันจะต้องตกปลาให้ครบทุกตัวก่อนท่านผู้ชม มันถึงจะสามารถวาร์ปไปได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งจุดที่เราจะต้องไปเนี่ยกดไปที่ Another อ่ะ มันจะมีตรงนี้ท่านผู้ชม Treasure Island กดเข้าไปเลย เสียเงินเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน อืม วาร์ปไป เรียบร้อย หลังจากที่เราเนี่ยวาร์ปมาที่นี่แล้วเนี่ยก็ให้เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เมื่อเราเนี่ยเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีทางด้านบนนะฮะ ทางฝั่งนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดรีปลาอยู่ ซึ่งจะทำให้ปลาของเราเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นแบบ เยอะมากๆนั่นเองนะฮะ อ่ะ ก่อนอื่น เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้ว ผมน่าจะมีปลาอยู่นะ คือในตอนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะมีตัวอะไรที่มันดีๆเหลือฮะ ตอนนี้เนี่ยผมมีซีนตัว Secret Ancient Kraken อยู่ น้ำหนักเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คือผมคิดว่า อ่ะ เดี๋ยวมาลองรีดู ว่าเราเนี่ยจะได้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า อืม ได้ หนึ่งพัน อ่ะ โอเค yes แล้วก็เขาเนี่ยจะให้เราติ๊กนะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยน้ำ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อ่ะ อันนี้ อ่ะ คูณหนึ่ง อืม คูณหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า อืม เอาอันไหนดี อันนี้ โอ้โห เรียบร้อย คือเมื่อเราเนี่ยกดพลาดไปทีนึงเนี่ย เราจะต้องรีใหม่เลยนะฮะ เนี่ย <laughs> คือน้ำหนักมันจะลดลงนะท่านผู้ชม อ่ะ กดใหม่ๆ อือหือ กดรีใหม่ คือตอนนี้ผมก็พอมีเงินอยู่บ้าง อื้อหือ คืออยากได้แบบว่าตัวที่มันใหญ่ อื้อหือ อ่ะ โอ้ย อันแรกก็พลาดเลยเหรอ อันกลาง คือมันกดแถวเดียวกันไม่ได้ อืม มานี่เลย มานี่ มานี่ คือลงกลาง ลงกลางอีกทีนึง เออ โอ้โห ผมพลาดอันนี้ไปว่ะ คือน้ำหนักอยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านผู้ชม สี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบหก นะฮะ ตัวนี้ที่ <laughs> ที่ผมรีมาอะ เรียบร้อย ตอนนี้ กาเคนน้ำหนัก สี่หมื่น คือเห็นไหม ตอนนี้เนี่ยใหญ่มากท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเออผมมีเนสซี่อยู่นะฮะ เดี๋ยวลองเอาเนสซี่มารี ผมน่าจะมีเนสซี่ติดใช้นี่ อาร์นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยจะใหญ่ขึ้นขนาดไหน คือมันจะคูณเท่าไหร่อะ หนึ่งพัน yes อืม ลองดู อันกลาง โอ้โห โดนเลย <laughs> โดนไปทีแรกเลยท่านผู้ชม อืม อันนี้ อื้อหือ คือผมกด อ่ะ โอเค อืม โอเค อื้อหือ โดนเลยฮะ อ่า เอาเป็นว่า อ่ะ อันนี้ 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 ถ้า ถ้ายาวมาเลยอะ เฮ้ย โอ้ น้ำหนักขึ้นมา หนึ่งแสนเก้าร้อยสี่สิบสาม ท่านผู้ชม ใช่ไหมเนี่ย หน่วยสิบร้อยพัน โอ้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบสาม หนึ่งแสนมาจากไหนมาเนี่ย <laughs> อ่ะ ตอนนี้น้ำหนักเนสซี่ของผมเนี่ยใหญ่มาก คือ อื้อหือ คือเป็นไจแอนท์ไปแล้ว ในตอนนี้ คือเนสซี่กลายเป็นไจแอนท์ไปแล้วฮะ limited ด้วยในตอนนี้ เอาเป็นว่า เออ ถ้าเกิดว่าผมเอาไจแอนท์มา ถ้าเกิดว่าเอาไจแอนท์มาดีอีกทีหนึ่ง มัน มัน มันได้ไหมอะ เออ เดี๋ยวดูสิ อืม คือใช้ หนึ่งพัน น้ำหนัก น้ำหนักเดิมมันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ ถ้าเกิดว่าผมอะ ลองไล่ยาว คือ อือหือ คือเอาใหม่เลย เอาใหม่ คือโอ้โห เมื่อกี้ผมว่า โอ้ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมไล่นี้มาสาม คือผมจะได้ใหญ่มากๆ โอ้ อืม อันนี้ โอ้ <laughs> โอ้ย คือทำไมมันพลาดบ่อยจัง โอ้โห ยิ่งน้ำหนักเยอะขึ้นมัน มันยิ่งพลาดอะท่านผู้ชม อืม อืม ยาวลงมา เออ สองแสนสองหมื่นหกร้อย ไม่ใช่ดิ สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คือ โอ้ my god ไหนดูสิ น้ำหนักขนาดนี้ คือซูมมาไม่เห็นตัวนะ <laughs> เนสซี่แบบใหญ่ ใหญ่ที่สุดในสามโลกอะท่านผู้ชมในตอนเนี้ย เนสซี่ของผมมันใหญ่มาก คือผม ผมไม่มีตัว Giant อีกแล้วนะฮะ คือในตอนนี้เนี่ยผมว่าเราหาแบบปลาที่มันติด Giant เนี่ยเอามารีได้นะ เออ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็เอามารีได้ ตัวนี้เนี่ยเป็น Exotic ฮะ คือถ้าเกิดว่าผมเอาเจ้าตัวนี้มารีอีกทีหนึ่งก็จะได้ปลาที่มันใหญ่ขึ้นแบบคูณเข้าไปอีกนั่นเองนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยน่าจะรีไม่ยากนะ โอ้ แล้วเหมือนว่ารอบนี้จะได้แล้ว หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่ คือน้ำหนักเจ้าตัวนี้ อืม เจ้าตัวนี้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ใหญ่มากท่านผู้ชม คือถ้าเกิดว่าเอาไปใส่อควาเรียมเนี่ย ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ อ่ะ อันนี้ ห้า เอ็ม เดี๋ยวลองใส่ดู อืม หกหมื่น เมื่อกี้อยู่ไหนแล้ว ตัวเมื่อกี้ Hammer Shark อ่า ตัวนี้ฮะ ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะท่านผู้ชม คือราคาเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเยอะมากนะฮะ ยิ่งปลาน้ำหนักเยอะเนี่ย ราคาที่ได้ในอควาเรียมเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นนั่นเองนะท่านผู้ชม โอเคฮะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ